สวัสดีครับผมผมก็ชื่อนายอานัทมาโรสดนะครับชื่อเล่นชื่อว่าบังนัทครับ เอ่อผมได้ทำเรือนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ ลำบากครับผมก็เลยต้องจากที่ว่าอาชีพผมทำเลอ่าตกปลาแล้วก็หาปูหาปลานะครับต้องปั้นตัวเองมาคือเศรษฐกิจตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็น่าอยู่ด้วยเรื่องการทำออกเลไม่ได้ผมก็เลยได้ประดิษฐ์เอ่อเรือจำลองขึ้นมาครับทำจากไม้กำ แต่ก็ได้ผลิตขึ้นมาเป็นแนวคิดคืออนุรักษ์ กับวิถีของกระบี่ด้วยนะครับเพราะว่าเรือนี้มันเป็นเรือของต้นแบบของกระบี่ครับผมเป็น สืบสาน วัฒนธรรมของพื้นบ้านไว้ครับเพราะว่าอนุรักษ์ไว้ให้มันชั่วลูกชั่วหลานคือได้ประสานต่อจากผมผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานไหนเนาะคือให้ลูกได้หลานได้มาศึกษาดูยินดีนะครับ คือ เรือนี้ครับผมโพสต์ขายอยู่ที่ Facebook ทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับสนใจได้ครับเพราะว่าเรือนี้อยู่ที่ลำละ หนึ่งพัน บาทครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทมีเรือประมงพื้นบ้านแล้วก็เรือ การท่องเที่ยวเป็นเรือท่องเที่ยวจำลองแบบของจริงเลยครับแล้วก็มีเรือหัวเชกแล้วก็เรือวันดำทำน้ำมันครับ ยินดีนะครับใครที่สนใจก็ฝากด้วยนะครับ
เราเรียนรู้วิธีการทำมาจากไหน
ตอนนี้ครับเพราะว่ามี นาบ่าวผมอยู่ที่เกาะซิบยาครับเกาะจำเกคือได้ทำมาตั้งแต่นานแล้วซึ่งผมก็เลยได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้แกก็ได้หัดให้ผมทำผมก็ทำขึ้นมาครับ
ตอนนี้จากที่เราโพสต์นี่ในโซเชียลมีคนสนใจบ้างไหม
มีครับแต่ว่าตอนนี้มีลูกค้าสั่งมาหนึ่งคนแล้วครับเป็นเรือการท่องเที่ยวครับหนึ่งลำครับหนึ่งพันบาทครับก็ส่งไปมาจากสุราษฎร์ครับผม ครับแล้วก็การตอนการทำของเรือนี้นะครับขั้นแรกเราต้องผ้า ผ้าดานก่อนนะครับผ้าดานเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเรือจริงครับผมผ้าดานขึ้นมา ผ้าดานเสร็จเลยก็ ผ้าผ้าลงกุ้งครับก็เรียกว่ากุ้งเรือนี่คือกุ้งเรือครับเพราะว่าพอเราผ้าเสร็จเลยพอมันแห้งเราจะผ้าผ้าตามเป็นเป็นรูปของกุ้งเรือได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเป็นตัวดานครับดานขึ้นขึ้นเรือ ครับมีตามนี้ครับแล้วก็มีหัวเรือ มีหมาดเรือครับผมแล้วก็ดุกงูมีกรอบเหมือนเรือจริงทุกอย่างครับผม
หลังจากนั้นก็ขึ้นโครง
ขึ้นโครงได้เลยครับ จริงเลย ถอดแบบออกของจริงออกมาเลย มีสายปานกันเลย